สวัสดีครับ เช้านี้นะครับ เช้าวันที่ 27 สิงหาคม 2567 นะครับวันอังคารนะครับ หลังจากที่ฝนตกนะครับเมื่อคืนนะครับ ตั้งแต่ตี 1นะครับ จนถึงตี 5นะครับ ก็จะมีนะครับมวลน้ำที่ไหลลงมาจากเขาน้อยนะครับ <coughs> นะครับลงมาที่บ่อนะครับ ที่อยู่ตรงตีนเขานะครับ ตรงตีนเขาน้อยนะครับ ก็ ตอนนี้น้ำเต็มบ่อเลยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการล้นออกมาที่ท่อนะครับท่อระบายน้ำนะครับ <coughs> นี่นะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะ เย็นนะครับ เช้านี้เย็นมากนะครับ บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ ก็อัดคลิปไว้ดูนะครับ ไว้ดูย้อนหลังนะครับ เดี๋ยว จะลง YouTube ไว้ดูนะครับ ที่พิกัดก็คือ หมู่บ้าน โพสีพัฒนานะครับ หมู่ที่ 14 นะครับตำบลกุดจิกอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับ นี่นะครับ เราทำคลิปไว้ดูนะครับ ดูย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวจะลง YouTube ไว้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ตรงถนนนะครับที่อยู่ตรง <coughs> ตีนเขานะครับ ขึ้นไปข้างบนก็เป็นบ้านนะครับ <coughs> ถนนใหญ่นะครับ ก็เลี้ยวขวาก็จะไปที่เรือนจำนะครับหนองบัวลำภูนะครับเลี้ยวซ้ายก็ไปที่บ้านผือเนาะ <coughs> นี่นะครับ ถนน เห็นว่าน้ำนะครับ น้ำสีแดงนะครับ ที่ลงมาจากเขานะครับ ไหลผ่านท่อลงไปที่บ่อของเรานะครับ ตอนนี้น้ำของเราก็ที่บ่อก็เต็มนะครับเสียดายไม่ได้ถ่ายวิดีโอที่บนบ้านนะครับ บนบ้านก็จะมีบ่อเหมือนกันนะครับ <coughs> พอเต็มจากบ่อที่อยู่บน <coughs> บ้านนะครับมันก็จะลงมาที่นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นทางน้ำนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ หน้าฝนเนาะนะครับ ที่ JPA Farm หนองบัวลำภูนะครับ นี่นะครับ น้ำเราของเรานะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้สักน่าจะสักเดือนกว่าๆนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ เดือนกันยานะครับ สิงหากันยานะครับ สิงหากันยา ครับตุลาก็ เข้าช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ ปีละครั้งนะครับ ที่น้ำที่จะเต็มบ่อขนาดนี้นะครับ ปีละครั้งนะครับ ก็จะเต็มแบบเนี้ยประมาณสัก2 เดือนนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ